ฝั่งนี้เลยค่ะ คนสร้างเพจ คือนี่ก็เมียยืนหนึ่งเหมือนกันค่ะ
อืม
อ่ะจริงเหรอฮะ
คือคนนี้เป็นเมียเมียยืนหนึ่งที่คุมผัวอยู่มาก ดุผัวมากค่ะคนนี้ใช่ก็เหมือนมาคุยกันว่าเออเราน่าจะทำเพจเมียยืนหนึ่งขึ้นมา
เหรอพี่หน่อยเหรอคะ
เมียยืนหนึ่ง คือมันเหมือนอยู่ดีคนก็เรียกเมียยืนหนึ่งนักข่าวทำข่าวก็เหมือนเรียกคำคำนี้ค่ะ ตอนแรกเราก็สงสัยว่าเมียยืนหนึ่งมันคืออะไรอะมันหมายถึงเมียยืนคนเดียวหรือเปล่า
อืม
<laughs>
<laughs> ไม่มีคู่ยืนด้วยอะไรอย่างเงี้ย
เออเออฟังดูเหมือน
ใช่ไหมคะ
คำนี้พอมันออกมาใหม่ๆเนี่ยเข้าใจยากคนเขาจะงงนะฮะต้องตีความกันหน่อยเนี่ยอ่ะอ่ะอย่างนี้แหละ
ค่ะ ค่ะใช่ คือไม่ไม่ได้มีใครมาตีความหมายให้เราเองนะคะ ตอนแรกเราคิดแบบมันก็หดหูใจเนอะยืนคนเดียว ไม่เอา
<laughs>
เราจะต้องคิดบวก ก็เลยคิดว่าเมียยืนหนึ่งก็คือเมียที่ยืนเหนือปัญหาทุกอย่าง
เออ อ่
อืม
อะไรมากระทบจิตใจไม่ได้อีกแล้ว
า
อันนี้คือเป็นคนบัญญัติเอง
อืม
แล้วก็เข้าใจเองคนเดียว
เอาถูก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 ต้องน่าจะเป็นอย่างนั้น
ค่ะ
ใช่
ค่ะ
ไม่ว่าจะยังไงก็แล้วแต่
อืม
ยืนหนึ่ง
อืม
ยืนไหว
เออเออ
และยืนยังอยู่
อ่า
ยังยืนอยู่
ยืนยังอยู่
อืมเนี่ยแม่เลี้ยงเดี่ยวยืนหนึ่ง
อืม
อ่า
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 ยังยืนไหวและยังยืนอยู่
ใช่
บางวันก็ไม่ค่อยไหวค่ะ
ไม่ไหว
บางวันที่มันแสบมากๆก็เออไปเสบ้างก็นะ
<laughs> แต่แน่ๆก็คือคนนี้นะฮะจากแฮชแท็กกลายเป็นเพจไปแล้วเหรอครับ
ค่ะ เพจ
อ่
เพจเมียยื
ใช่ค่ะ
า
นหนึ่งค่ะ
ฝั่งนี้เลยค่ะ คนสร้างเพจ คือนี่ก็เมียยืนหนึ่งเหมือนกันค่ะ
อืม
อ่ะจริงเหรอฮะ
คือคนนี้เป็นเมียเมียยืนหนึ่งที่คุมผัวอยู่มาก ดุผัวมากค่ะคนนี้ใช่ก็เหมือนมาคุยกันว่าเออเราน่าจะทำเพจเมียยืนหนึ่งขึ้นมานะ
เหรอพี่หน่อยเหรอคะ
เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยที่มีปัญหาเรื่องคุณจอยที่ที่ไปบุกงานแต่งงานสามีอะไรอย่าง
อ่
อ่าสามีที่เป็น
เงี้ยค่ะ
า
ตำรวจ
ใช่ แล้วแล้วหน่อยก็
อ่า
ใช่ค่ะ
คิดขึ้นมาว่าเราเชิญคุณจอยมาไลฟ์ไหม มาไลฟ์ด้วยกัน
อืม
อืม
คืออยากรู้ว่าเรื่องราวมันเป็นยังไง คือได้คุยกับเขาเลยอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยเป็นที่มาของเพจเมียยืนหนึ่งเนาะ
ใช่ค่ะ เป็นที่มาของเพจเมียยืนหนึ่งค่ะ ไว้แบบว่าเอ่อรับฟังปัญหาของผู้หญิงต่างๆที่มีปัญหาครอบครัวอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ก็เลยมาทั้งคุณจอยและคุณพิมพ์
อืม
ตอนนั้นที่เกิดเรื่องราวใกล้ๆกัน
อืม
อาใช่ทั้งคู่เลย
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ใช่
อืม
เห็นบอกว่าถ้าใครมีปัญหาหนักๆเราก็ช่วยเหลือด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
แล้วหลังจากที่เรารับฟังเรื่องแล้วมีวิธีการแบบคุยหรือปรับความคิดเขายังไงบ้างคะ
จริงๆเราก็ถามเขาเนอะว่าเขาอะจะยังไงต่อ เพราะว่าเชื่อว่าทุกคนอะมีคำตอบของตัวเองอยู่แล้วล่ะ แต่ว่าพอเวลาที่มันเจอปัญหาอะไรแบบนี้ มันจะอยากคุยกับคนที่เขาเคยเจอปัญหาแบบนี้อยากรู้ว่าเขามีความคิดยังไง
อืม
ตัดสินใจยังไง แต่ว่าสิ่งที่เราไปแนะนำหรืออะไร มันไม่มีทางไปไปชี้นำเขาได้หรอก เพราะเขามีคำตอบของเขาอยู่แล้ว
ในเพจนี้มันก็เปิดโอกาสให้คน เขียนเข้ามาปรึกษา
ค่ะ
ได้ระบาย
ระบายเทใจ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
คุยกันกับเนาะ
ใช่ค่ะ
กับบุคคลที่มีประสบการณ์หัวอกเดียวกันประมาณนี้
ค่ะ
คุณหน่อยหัวอกเดียวกันด้วยเหรอฮะ
มีเหรอคะพี่หน่อย
ไม่มีค่ะ
<laughs> ไม่มีใช่ไหม
ไม่
ไม่มีค่ะ
คือต้องบอกว่า
พี่หน่อยไม่น่ามี
อย่างคุณหน่อยอ่ะไปบุกให้เพื่อนๆค่ะ
ไปบุกให้เพื่อนๆ
ไปจัดการ
ใช่ค่ะ
อ่า
เป็นแม่ทัพ
แบบ
ไป
ดันอ๋อ
อืม
ใช
จัดการ
เป็นคนจัดกา
่
ร
หัวหมูทะลวงฟัน
คนนี้เลย
คนนี้หัวหมู
คนนี้เขาสายลุยค่ะ
สายลุยโอ้โ
ใช่
ค่ะ
ห
ค่ะ
โทษนะคะในเพจนี้เนี่ยรับแต่เรื่องเมียหลวงอย่างเดียวไหมหรือว่าเมียน้อยก็ปรึกษาได้
อ่าอ่า
เมียน้อย
เหมือนกัน
เออเออ
เมียน้อยก็มีมาปรึกษานะคะ
อ่า
ก็มี
เออเออ
บางทีก็แบบว่าไม่รู้ตัวว่าเป็นเมียน้อย อยู่ดีๆก็มารู้ว่าเขามีครอบครัวแล้วจะให้ทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
อืม
นี่ไง
ใช่เราไม่ได้ปิดกั้น
เมีย เออเมียน้อยโดยไม่รู้ตัว
ค่ะ
ใช่ค่ะ
อ่าฮะ
อืม
เมียน้อยที่รู้ตัวมีไหม ฉันเป็นเมียน้อยเขาอะ
คงไม่น่าจะกล้ามาบอกออกสื่อว่าฉันเป็นเมียน้อยที่รู้ตัว ฉันจะทำยังไงดีอะไรอย่างนี้นะคะ
ก็ไม่แน่นะเมื่อคนเรามันไม่มีทางออก
ก็ไม่
ยังไงคุณอาเดี๋ยวจะมาบอกในเพจว่าฉันเป็นเมียน้อยจะกำจัดเมียหลวงยังไง
นะ
อยากจะกำจัดเขาเหลือเกินมันก็ไม่มีไงคุณอา
เออเออเออ
หลายๆเคสตั้งแต่เห็นบอกว่าเปิดเพจมากลายเป็นว่าตอนนี้คนทะลักเข้ามาแห่เข้ามาส่งเรื่องราวจนอ่านแทบไม่ทันเลยเหรอคะ
เออ
ใช่ค่ะ
ใช่
เออ
อ่านไม่ทันเลยค่ะ
ค่ะ